ตอนนี้ก็เซลกิ๊กก็จะมีการทดลองมาขับแบบรถนั่งขับนะคะ ก็อยู่กันที่แปลงนานะคะวันนี้เรามีการมาสาธิตเซลกิ๊กกำลังขับอยู่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเซลกิ๊กนะคะก็อยู่กันที่แปลงนานะคะ วันนี้เรามีการมาสาธิตรถดำนานะคะ 6 แถวค่ะ SPV 6 CMD นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น 6 แถวนั่งขับนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็เมื่อช่วงเช้านะคะเซลกิ๊กก็มีการทำอยู่หลากหลายขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเป็นว่าตัดภาพไปช่วงเช้ากันเลยดีกว่าค่ะ งามกะยาหรอกว่าต้องห่วงความงามหนูลุยได้เต็มที่วันแล้ว ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับช่วงเช้านะคะสำหรับภาพบรรยากาศที่เซลกิ๊กนำมาฝากนะคะ ทีเนี้ยตอนนี้นะคะของเราจะมีการลุยหน้างานแบบจริง ๆนะคะ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาเรามีการ ขับแบบรถดำนาเดินตามนะคะ ตอนนี้ก็เซลกิ๊กก็จะมีการทดลองมาขับแบบรถนั่งขับนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถ6แถวนั่งขับของเรานะคะเนี่ยเจมกี้กำลังขับอยู่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รถดำนารุ่นนี้นะคะ 6 แถวนั่งขับนะคะ SPV 6 CMD นะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการรีวิวนะคะ รถดำนาแบบนั่งขับ 6 แถวนะคะ วันนี้นะคะเซลกิ๊กก็มาลุยพื้นที่จริง แล้วก็ทดลองขับแบบจริง ๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะรถดำนาหรืออาจจะเป็นสินค้าของคูโบต้านะคะ ทุกๆ ผลิตภัณฑ์ของคูโบต้านะคะ สนใจก็โทรหาเซลกิ๊กโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 091 ค่ะ 8615697 นะคะ หรือว่าสำนักงานใหญ่ค่ะ 042 776 993 และก็อีกเบอร์นะคะ 081 ค่ะ 397 7256 นะคะคูโบต้าปิติสกลนครนะคะ สาขาสำนักงานใหญ่ค่ะอำเภอสว่างแดนดินนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเซลกิ๊กด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ